สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาตอนนี้ก็อยู่เถียงน้องน้ำโทษเอาเตียงออกมานั่งบัดนี้เอามันคือหักไว้แท้
ไม่ไผ่
ย่อเข้ามาพี่ ตากแดดไว้ปะ
เขาเอิ้นว่าตามธรรมดาเนี่ยเอิ้นว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านนอกเขาว่านะ
ฝุ่นนะ
เออเนี่ยมันรู้นะเนาะ
<laughs> เฟอร์นิเจอร์บ้านนอกก็จะ
แม่เนี่ยเฟอร์นิเจอร์บ้านนอก
เตียงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องแค่
พอไปแก่
แค่เขารู้มันดูเด้
นอนเวน
แค่เนาะ แค่นอนเวนจักอีก
เดี๋ยวน้ำ
เอาไปใส่ คนนั่นเอามาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย
เอ้า เป็นเรื่องว่าอันบ่มีคนอีกดอกบ่บ่แล้วนี่
ยังอีกวันนี้สายยาง เบิดบอกไปนี่ อ้าวไพ่อันนี้นะ
เนาะ
โอ้คือบ่เคยเห็นหนาวะ ไพ่อันนี้นะมาแต่ไสมาแต่ปักซองบ่ มาแต่ไส มาแต่บ้าน โดย
มาอยู่น้ำเด้อ
เดี๋ยวมาค่อนสวบมือเด้อ เฮ็ดได้อิหยังกิน
คออยู่เด้อคออยู่เด้อ
น้องนัดพี่น้อง สบายดีป้าลูกมึงดูเฮ็ดอะไร
อ่า
โดยยังมือถือ
คือได้ยังหลายอยู่นะฮะ
ไปลุงไว้นะ
ใส่ละปั่นนะแม่
ว่าขนมกินได้ไหม
ขอขนมแน่ ใช้ปั่นกินละแม่ มาชิมมึงดู ชิมมึงดูก่อนหนึ่ง โอ้ไผซื้อให้นี่ ปูซื้อให้
มันอยาก
มันค่อยก็อยากนะมันกินซะสงสารมัน
โอ้ยรักเราว่าตอนนั้นอะไรลูกข้างในนะบริเวณบอก
มาพี่น้องเอาสิมาแกงหน่อไม้แกงบัดเนี่ย สิแกงหน่อไม้แกง
สร้างแปลงกันแปลงรถตากแดด
สร้างแป้งรถตากแดด น้องนัดก็อยู่ตารางไปพี่น้อง ระหว่างรออัน นี่เปลือกมันใส่ ระหว่างรอสร้างสอมรถไถ
สองสางเจอกันบาด
ช่องสร้างมาเจอกัน
พ่อเนี่ยครับไปยินก็ดีได้ยินให้มันอยู่
น้องนัดก็อยู่ตาราง
ไอ้นั่นน้ำในบ่อรถนะ คนนึงมันลงไหนเนี่ย
เอามาให้กินแน่นะ คือมาพี่ดู โอ้ อ้วนๆซะพี่น้อง ได้ยานางยานางก็เก็บมาแต่บ้านพุ่นแหละ ยานางปลูกเองพี่น้องบ่ได้ซื้อเขาเจ้าอันนี้สิเป็นเห็ดปวก อู้อันนี้สิเป็นไข่ไก่บ้าน ป้าเก็บออกมาเบิดเลยบ้าน มันห่างบ่หรือมันแนวใดนี่
เขาให้จับออกมาเลย มันไปหาสะกินน้ำมันแห้งมันชากินหัว
นี่พี่น้อง
ถ้าเขาดำกัน
ยานาง มื้อนี้น้องเนยน้องดีดบ่ซอย <laughs> พอดาวแกะ เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย โถ่ว่าจะเอากับลายมีตาราง จะมาแกงแกะหน่อไม้แกง
ไปกินหลายมื้อเลย
เนาะ ยานางเขียวเขียว
เก็บใหม่ๆสดๆไปติ
ใหม่ๆสดๆจากเครือเลย ดื้อมัน มื้อนี้พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้องเนยน้องดีดเพิ่นนั่นอยากกินหมักซิดาสุก คันมันบ่ค่ำอะนะจักสิได้ดำตอนใดแหละหน้าก็ได้เนาะดา แล้วแต่สร้าง
เที่ยวมาหลายมื้อ <laughs> วันนี้เลยได้สามสี่
ซีให้แล้วก็โลไปโลกา
มามื้อนี้ก็มาแต่เช้าๆ
สุดท้ายกะ
ถ้าเป็นรถเป็นยังกระแรงแงงอยู่ <laughs> ห้องเก่าอ้าว
ตั้งใจไว้ว่า สิมาดำให้มันแล้วเนาะ ให้มันเบิดน้ำนะจ๊ะ ฝนก็ว่าสิตกมื้อนี้บ่ดา
เบิ่งละ คืนนี้คือมืดมาพอดีหลีไปเบิด
แม่น สร้างก็ยังเคาะอยู่ปังปังอยู่พี่น้องเลย ยังบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> ว่าสิแล้วเนาะโอ้ ลำบากเฮ็ดหน้านี่ก็ได้ ขันรถไถสอมานี่ก็บ่ได้ดำ ตะกี้มันเป็นตะกร้าวันนี้มันกาเค็มแล้วเราปล่อยงัว กินให้เบิดเลยบัดนี้แปลน ท่านี้ก็เบิดน้ำเลยพี่น้องเอ้ยแห้ง ก็เหลือจักให้นี่บ่หลายให้ปานใด คันมันดำซองให้ใหญ่แล้วแล้วก็โอ้เกือบแล้วเลยทงนี่ ทางเบิ่งนี่แหละซ้อมรถไถแล้วตอนใด จักโมงแล้วก็ลงยามแรงเอาพี่น้อง น้องนัดกับบักคอน เอาไม่กินด้วยค่ะ เอาไม่กินน้ำแน่น้อยนึง มึงแน่น้ำลายมันเฮยแล้วผมมันอยากนะน้องนัดนะ <laughs> มีอันไม่ย่าไปซ้ายไม่ย่านะ เมื่อบ้านลอยออกมาก่อนบ่ เออ เพิ่น กินขนมกระบวยกระบวยเลย อ้วนเฮ็ดอุลุยอยู่ขาว เพิ่นว่าเฮาบ่คือน้องเนยว่าซั่นน้องเนยดำว่าซั่น
ตากแดดเพื่อนเลย
เออเฮาสิตากแดดนั่นคือน้องเนย น้องเนยกับผู้และกับเพิ่นใหญ่เป็นสาวผู้และขาวออกอยู่ดอกเพราะว่า แม่เพิ่นก็เป็นคนขาวอยู่ มันแน่มาคอนมันอยาก กินน้ำนางนัด แกะแล้วก็สิมาจักพี่น้อง ได้เต็มกระตา หนอดหน่อยหยอดใหญ่พอดีแกงเนาะ จานใหญ่ๆ น้ำใหม่ก็ว่าสิบ่ได้แต่ก็ได้อยู่มันก็ พอหาอยู่เนาะดาว ก็พอ
ขวดนมหน่อยไปหน่อยเนาะ
น้องนัด
ยังกินนมอยู่ติ
เอามาเล่นนี่แหละใหญ่เลย ตัวนี้อยากแมงบ่ พอดีเขาแกงอีกสำนิ้วมือนิ้วมือ พอดีแกง ช่างก็ยังสอมบ่ทันแล้วโอ้ยเอาก็สิมาแกะละไม้ก็ไปเนี่ย แกะซอยกันจะได้ กินไวๆเพื่อสอมรถแล้วก็ได้แกงแล้วจ้ะ เขาเบื่อได้เนาะเพิ่นมาจ้ะ
นี่คือบ่ขาด
นี่บรรยากาศบ่
30 นาทีผ่านไปพี่น้องข้าวกระป๋องเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะจัก
รู้จัก พอดีแกงน้ำมันก็ได้ แต่พอแตก มะขาวเนาะ บอกแล้วไอ้ขาวสวย สร้างก็ยังไม่เสร็จเลย สร้างก็ยังสอบอีกคือเก่าเนาะ จากหน่อไม้แกงจ้าพี่น้อง
บรรยากาศแบบแนมลงทงนาเลยพี่น้อง
ใครมีขาวเคี้ยวแล้วก็กล้ามอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ดำใส่ทางเทิง จริงๆแถวทางนี้นางงาม นางเงี้ยว สุดแบบปลาตัวมันงาม
หน่อไม้สดๆไปบุมาอยู่ป่าพี่น้อง
ก็บอกเนาะ
น้ำก็สารพัด
เพื่อสิได้มาเนาะ หน่อยใหญ่เลย ต้องจุใจเลย ย่านเมื่อแล้วบ่ย่าน ย่านบ่
เห็นบอกโฟนปากทอด
หันประจำบ่
เจ้าของทอนะ
เออ
ฟองเอาเบ็ดไปล่อเอายังบ่ได้
ฮะ
ฟองเอาเบ็ดไปล่อเอายังบ่ได้
แม่มาบ่ กบใหญ่บ่ แคมทางอ่ะดิล่ะ
ถ่อทางออกนี่
คันเฮาจอดรถอ่ะเต้นเขาคันเฮาบ่จอดรถอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นของพวกเขา
กบเจ้าที่บ่
เจ้าที่นะ เจ้าโตนะหันเลย
มาเลยพุ่น ได้อิหยังน้องนาให้ป้าลูกมึงดู เปิดให้ป้าลูกมึงดูได้อิหยังมาเต็มขนาดเลย มันคืออิหยังแน่
ผัก
พักอีหยัง เอามาเบิ่งใกล้ๆดูพักหยัง พักอิหยังอะนะ ไปเหยียบก็มอนน่ะ อิหยังเพาะน่ะ
ประเด็ก
เพราะว่าคือตะโลแท้ บคงมาแต่บ้านพอได้เนาะ แล้วก็จักหน่อไม้ซอยพี่เนาะ ตอนนี้ใหญ่เลย พอดีแกงซั่น พันหิวที่เนาะ
ท่านอยากเด้อมันก็กินลงไปหาหน่อไม้
เที่ยงบ่เคยกินเที่ยงเนาะ
11 โมงแล้ว
แม่น ช่วยกันพี่น้องจักหน่อไม้แกง
ยาวโพดมันสิควงน่ะ ยาวโพดมันสิกินยาก
แม่น จักหน่อไม้ก็เป็น ชุบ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 เลย
เป็นมาทันได้อีแม่พาเฮ็ดยังเป็นยังน้อย
ทำเป็นทุกอย่าง
เฮ็ดตามลาวเบิด
อยากเฮ็ดเนาะ อยากซอย
มีดบาดมือแล้วแต่ยังน้อย
<laughs> บาทอยู่จนมันเช่าบาทแล้วบ่
เช้าแล้วก็มาเฮ็ดอีก
<laughs>
มันเป็นอะไรมากัน
แม่น
บ่มีหยังยากแล้วแล้วพี่น้องเต็มกระโตกเลย
สาธุ
ทานเบิดแล้วพี่น้อง
เบิ่งใส่อีก ใส่ตั้งทาน
เอาหมอดาวว่าวันนี้ เซ็ตเลยรถเธอคันนั้นน่ะ รถเธอคันนั้นได้ใช่รถอีเถา
ใส่น้ำมันลงไปพี่น้องหม้อเดือดแล้ว ทั้งทุบทั้งจักทั้งยัง เราอยากใส่มือแล้วจ้ะ ชุบลงไป แกงลายเลยมันนี่เนาะ ลายแห้งจ้ะ
นี่มากอันนี้นะค่ะ
หมายังเนี่ยมาพี่น้องมึงดู
มักมะละ
มาละ
มะละขี้นก
เด่นพี่น้อง
ยำเผาไผ่ยำกรวบๆไปเลย
อยากได้บ่
ขมอยู่
คุ้มแห้งเลย
สิได้กินกับแกงหน่อไม้ลองเบิ่ง
กินกับตำบักหุ่งก็ได้ แล้วก็ผักเกษตรไปเบิ่งไง บักนาวก็บ้าบักหลายเด้อ
ผักเกษตร บักนาวอยู่พื้น
โอเคพี่น้องลาเลยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง
รอต่อไป
รอแกงก่อนเลย
รอต่อไปพี่น้องสร้างแปลงรถตากแดดอยู่ลุ่มพู้น